ບາຍດີ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິໄປກ້ອຍກຸ້ງທີ່ເຮົາສອນມາໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປເບິ່ງກັນເນາະວ່າມັນຊິແຊບໃຫ້ຢູ່ເນາະ. ຕອນນີ້ກໍສາວຂັນເນາະ ຫຼານເນາະ ສາວຂັນເປັນຄົນເຮັດໃຫ້ກິນເນາະ.
ມາກິນສີມືແມ່ໃຫຍ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາກິນນຳກັນເດີ. ຈຸປາຊິວເດີມື້ນີ້ເດີ.
ຈຸປາຊິວນະ ປາກຸ້ງກໍມີ.
ຈຸປາຊິວ ຈຸປາຊິວ ເລືອກຈັ່ງເອົາບັດນີ້.
ຂີ້ເຫຍື້ອກໍຄວາມຫຼາຍ ເພື່ອຊິເລືອກເອົາໄດ້ເບິດພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍເຂົາມາເກັບເອົາຜັກໃນສວນແມ່ໃຫຍ່ຂັນເນາະ ສວນສາວຈືນ ເກັບໄປໃສ່ອັນກ້ອຍທີ່ເຮົາອັນສອນມາພີ່ນ້ອງ ກ້ອຍປາລາລາເນາະ. ເອົາຜັກຫອມໜ້ອຍແດ່ເນາະ ເພິ່ນປູກເບິດ ຜັກຫຍັງກະ ຜັກຫຍັງເພິ່ນກະປູກເບິດເນາະ ສາວຂັນ ແມ່ໃຫຍ່ຂັນເຮົາ. ຜັກຫອມໜ້ອຍໜ້ອຍເນາະ ເກັບແລ້ວແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ຜັກຫອມໜ້ອຍເຮົາ ມາເອົາຜັກຫອມໜາມກັນຕໍ່ເລີຍບັດນີ້ ຜັກຫອມໜາມແລ້ວກໍຜັກຫອມເສີມເນາະ ນີ້ ຜັກຫອມເສີມເພິ່ນປູກເມຍຫຼາຍນະ. ຫອມເສີມໜ້ອຍເນາະ ຫອມເສີມ. ບໍ່ພວກນີ້ບໍ່ມັກປານໃດ ມັກຫອມເສີມອັນນີ້ເນາະ ມັນຢາກຄິວໆເນາະ. ຜັກຫອມໃບອັນ ໃບຫຍັງ ໃບບົວກູດເນາະ ໃບກູດໆແບບນີ້ມັນມັກຄິວ ແລ້ວແຕ່ຄົນຊິມັກເນາະ. ເອົາພວກຊິເກັບເອົາ ອັນນັ້ນຫຍັງ ຜັກອີເລີດເດ້ເນາະ ບໍ່ແມ່ນເນາະ ຜັກໄຂ່ທອງ ມັກຜັກໄຂ່ທອງເນາະ ບໍ່ພວງ. ແຕ່ກີ້ກໍບໍ່ມັກ ແຕ່ກີ້ວ່າມັນຂິວ ດຽວນີ້ມັນຫອມແລ້ວ ໃຫຍ່ຂຶ້ນມາແລ້ວ ກິນໄດ້ເນາະ. ນະ ກົກໃຫຍ່ນະ ເພິ່ນຫົດນ້ຳຄູ່ມື້ເພິ່ນນະ ເພາະວ່າມັນຈະດອກໃຫຍ່ໆແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ໃບໃຫຍ່ເນາະ ໃບໃຫຍ່ນະ ເອົາມາກິນກັບ อันนั้นยังก้อยปลาพี่น้อง ก้อยปลาก้อยกุ้งรวมฮิตเนาะ รวมฮิตเบิดสำหรับผักหอมน้ำเพิ่น ผักหอมน้ำอยู่ไส สาวขัน เออ เห็นแล้วบาดนี้ เอาเบิดสู่หอมเนาะ หอมน้ำนี่เนาะนี่ ดอกมันปลูกมันเป็นในนี่พี่น้อง หอมน้ำ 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 ใส่กับก้อยกุ้งก้อยอันนี้ก็ถือเบิดหน่อยเนาะ หอมน้ำเนาะ พอเจ้าคนนี้พี่น้อง นี่กำลังล้างให้อันแม่ยายขันเนาะ บัดแล้วเพิ่นก็จับซอยใส่เองเพิ่นเนาะ มีผักอีเลิศแล้วก็ผักหอมน้อย ผักหอมหนามเนาะ แล้วผักหอมเนี่ย ผักหอมเสริม มีเบิดคู่หอม ถ้าบ่ใส่ผักหอมนี่ก็บ่แซ่บเนาะพี่น้อง จัดเมี้ยนให้เพิ่นก่อน จัดใส่กระโตเมี้ยน จัดให้เพิ่นไปที่หำหอยหน่อยเนาะ มีผักหอมสี่อันสาดเนาะ ผักหอมเพียงมีเบิดพี่น้อง ให้เพิ่นจับใส่เองเพิ่น แต่งเมี้ยนให้เพิ่น โอ้ เพิ่นยังใส่ปลาอยู่ มาฮอดแล้วบาดนี้ อ้าว กุ้งต่างหากบ่ ใส่รวมเลย
ใส่นำกันแหละ กุ้งบ่ได้คั่นส้ม คั่นแต่อันนี้ มาใส่ตอนก้อยกุ้ง
เทิงกุ้งเทิงปลาเลยเนาะ รวมฮิต
รวมมิตรพี่น้อง รวมมิตร นี่มะกอกก่อน ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังพี่น้องเลย แล้วจั่งค่อยใส่เครื่องลงนำหลัง เพราะว่ากุ้งมันกะเต้นอยู่ กุ้งสดๆ พี่น้อง
กุ้งสดๆ หากะสอนมาเนาะ กุ้งยังเต้นนะ
เผ็ดบาดนี้ เตรียมลงเรียบร้อยแล้วบาดนี้
เชฟกระทะเหล็กเด้นี่
เชฟกระทะแตกเด้อพี่น้อง
เชฟกระทะแตกนะ
เชฟกระทะแตก
มาเบิ่งกันว่าฝีมือเพิ่นสิขายขาดอยู่เนาะ ขายขาดอยู่แล้วล่ะ
ปลาแดกมาแม่ใหญ่เลิศ
ใส่หมากพริกป่นเนาะ
ปลาแดกมาแม่ใหญ่เลย ใส่หลายนัวหลายใส่หน่อยนัวหน่อยเด้อนี่
ต้องใส่หลายๆล่ะ <laughs> มันอยากนัวหลาย
พอ ยังปลาแดกมาปลาแดก ปลาแดกลงก่อนพี่น้องใส่เครื่องหอม
ใส่หมดผงนี่เป็นพี่พ่อ
อืม
แต่
บ่ได้กินแต่ปลาแดก
ก้อยปลาแดก
ใส่เบิดทงนี่ก็นัวแกเนาะพี่น้อง
ให้ยืนหัวเก
แม่ใหญ่เลยเพิ่นใส่กับปุ่นเพิ่นใส่เบิดทงพี่น้องเลย
อืม มันเป็นปลาแดกเลยละ
เพราะว่าเห็นน้ำลาย
โอ้ปลาแดกสีสาดในอีหานเนาะ
แต่
อืม ปลาน้อยเนาะ
เอาเบิ่งระวังเด้อ
ปลากระเดิดปลา
เดี๋ยวอย่าอะไรได้
แดกปลากระเดิดปลาเลี้ยงปลาเค็ง มีเบิด
พ่อ ว่าสีนัวแกบ่จักพี่น้องเลย ใส่ไปแล้วกันนะ
ผักหอมเนาะบาดนี้
เครื่องหอมหวาน
มีเบิดผักหอม สี่ห้าอย่าง
ข้าวขัวพี่น้องข้าวไหม
ข้าวคั่วเพิ่น
ข้าวขัวคือข้าวไหมพี่น้อง เบิ่งหากิน
เหนียวยั่วตอนนี้
มากินกัน
พักมันกระโดดเนี่ย
เรียบร้อยค่ะพี่น้องซีมดูบ่พวง ซีมให้ดู
อื้อหือ อื้อหือ
เป็นเนื้อเด้อ
แซ่บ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  แซ่บอยู่พี่น้อง
แซ่บไปเลยพี่น้องแซ่บไปเลย
บ่มีบักนาวเนาะ
มากอกสองหน่วยแหละพี่น้อง แหม่
อื้อหือ อื้อหือพอดีเต็มถ้วย เต็มมันยังเต็มจานแล้ว
พอดีแซ่บ
แซ่บแซ่บพี่น้อง มาบาดนี้
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ
พูดไปนางทักหนาพุ่นล่ะตัว
มาเด้อพี่น้องกินข้าวกับก้อยกุ้ง
กินได้ไหมลูก
มาเด้อพี่น้องเบิดสู่สู่คนเนาะ
มาเด้อพ่อใหญ่โก้ก็ได้
อืม อืมแล้วอืมก็ขอลงครับอืม
ผักกระโดนของแท้เด้อพี่น้อง
ขอลง
งามๆนี่กระโดนหนัง กินบัวขาด
กินข้าวเพลเนาะ
กินข้าวเที่ยง
กิน
เดี๋ยวนี้บ่มีเอาข้าวค่ะ
อืมกินแล้วกินแล้ว
ถ้าต้องกินข้าวก่อนเลขออกนะพี่น้องเนาะ ถ้าเลขออกแล้วสิกินข้าวบ่ลง
ปอกไข่ท้อง
ข้างหนองข่อยบ่โลกมาเนาะ
โซ่ไอ้ฟองเขาคำขาวเลย อ่า ทำไมก้อยกุ้งเนี่ย บ่หอแม่กันโน่นแม่นั่นเนี่ย
ข้างของหอไปเนาะ
หอหอที่จี
หาหนองมาบอก
กุ้งสดพี่น้องยังดองๆอยู่
มันเป็นยัง
กุ้งเป็ด
เอามาคือ
กระบึ้ง
เดี๋ยวลูกกันมาแล้ว ลูกกันไม่ใช่ลูกกันนะ
มาเด้อนะ
ไม่ใช่มันงาม อะไร
บ่าวพ้วงเจ๊ฟางหน่อยพี่น้อง
แป้งบุกินเนาะ
ไว้
ที่มึงมาจ้างมา อย่างนี้นะตูนนะเบิ่งเสือมันกินได้ มันกินดีอยู่แล้วแม่ก็ได้ เนี่ยนะ
เอามากิน
เป็นไงเป็นไง ไม่แบ๊
อืม
นั่งเฉยเหรอ
เดี๋ยว
เห็นป่าขึ้นตีขึ้นแสบหน่อยวะ
แซ่บ
โซ่ข้ามเขานะกลัวพวก เนี่ย พวกเหรอ
เฮ็ดเนาะ
บอกเขากินไง
หูไทยหยา
อืม
จืนอิ่มแล้วเนาะพี่น้อง ยังแต่เจ้าของสองกินข้าวหลาย
อยู่เขาแห้งตอนนี้
โซ่โซ่คำใหญ่ๆ แขนแขนเขาอะ แซ่บบ่ให้เสียงดีกว่า
แซ่
แซ่
บ
บ
มาลูกกันด้วยนะ
บ่แซ่บกับบ่เหลือเนาะพี่น้องซีมือตัวเองเนาะ
สีมือมันยังคันเนาะ
มันหยาไปลูก
กินข้าวอยู่เนาะเฮือนเนาะพี่น้อง
เนาะ
ไปไหนลูก ไปแล้ว ปากก็จริงลูกอ่ะ
พักชื่อเพิ่นก็เบิดแล้ว สิเบิดแล้วเนาะพี่น้อง
เอาพวงเพิ่นยอมพัก เพิ่นเอาเพิ่นซอยจุเพิ่นสิเอาพักหลายๆพี่น้องเลย เพิ่นสิไปตลาดได้มื้ออื่น
<laughs> ถ้ากินซอยจุ
เพิ่น สิซอยจุ
เมื่อเอาแบบมา เอาพวก
เขาพวกมันยังหอยเนาะ
ไงระเบิดแหละพี่น้อง
สุกกันเมื่อเอา
ปั่นบาดนี้ ปั่นเที่ยง
เอามา ทุกคนกินเขาดีเลย
เขาจะมันยาหนักได้บ่
กิน กินบ่หน่อยนะ
สิเบิดแล้ว เหลือน้อยหนึ่ง
อิ่มแล้ว
ตอนนี้ก็กินแล้วเป็นที่เหี่ยมห้อยเนาะ จนเบิดยังเหลือแต่มะกอกพี่น้อง
มีไงเหลือยังเขียวอยู่
มีเลยยังเขียวกินอยู่เพิ่นวะเป็นเสียเพิ่นวะ เกี่ยงมื้อนี้เฮา สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่พวงพันทองสายหลานเด้อ บ๊ายบาย